โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ครับนี่ครับเทศบาลตำบลโนนสูงเองครับตอนนี้เห็นไฟกระพริบกระพริบครับเพราะว่าหน่วยกู้ภัยแล้วก็หลากหลายหน่วยงานผมไม่รู้ใครดึงแต่หลักการก็คือเทศบาลตำบลโนนสูงบ้านเองอำเภอโนนสูงโคราชนะครับวันนี้วันที่ 28 กันยายน 64 เวลาประมาณ 2 ทุ่มเลยไหม เนาะมา 2 ทุ่มครับตอนนี้ก็ ตั้งแต่โรงเรียนพิทักษ์ภูเบนไปเนี่ย น้ำเป็นทะเล ข้างหลังศรีธานีก็เป็นทะเลผมยังไม่ได้ลงไปคิดว่าประมาณนี้แหละมั้งครับกำแพงโรงเรียนเกือบฝั่งนี่เกือบ เหลือขนาดนี้ครับโอเคก็ถ่ายมาเดี๋ยวผมไปดูของจริงเรื่องของเรื่องเนี่ยเอกสารหนังสือสอนหรือจิปาถะตอนนี้มันคือในโรงเรียนผมจะไปเก็บเอกสารกลัวไฟฟ้าช็อตอะไรจิปาถะเดี๋ยวไปตามดูเขาทำงานเลยครับครับตามไปเลยครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทางทีมงานบ้านนี่เป็นไงได้รับผลกระทบบ้างไหม
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอดู
รอดูน้ำขึ้นอีกรอบ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไปดูนะครับ อันนี้เราก็ ไปดูหน่วยกู้ภัย อันนี้หน่วยกู้ภัยอโศก มาจากไหนครับนี่มาจากไหนสวัสดีครับ
กู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดโอ้โหใครติดต่อไปเนาะเนี่ย
ก็มันมีเครือข่ายของฮุก31
โอ้ไอตรงทางไปนี่เนาะทางบายพาสขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับรวมกันครับ ครับผมครับอันนี้ระวังน้ำท่วมนะครับเนี่ย โอ้ตอนนี้หน่วยกู้ภัยฮุกเคิร์กโอ้มาจิปาถะครับ ผม
ขอหลานตา
ไปไหนนะอ๋อหลานตา ตรงนี้ ไปหลานตาตรงนั้นครับปิดครับ วิธีการหนึ่งคือเข้าไปในวัดไปจอดในวัดตรงเมนแล้วก็เดินไป เข้าไปในเมนครับถนนปิดครับ
มันแรงค่ะไม่กล้าเข้าไปค่ะตรงประตูวัด
ไม่ต้องไปบอกเนี่ยเข้าประตูหลังเข้าประตูวัดนี่ครับเนี่ยเข้าประตูวัดก็มันจะมีทางทะลุตรงเมนไปจอดตรงข้างเมนแต่ไม่ต้องลงไปเดินไปเองครับ ลงไปไม่ได้ครับรถสูงไอ้รถต่ำครับ เดี๋ยวก็บอกพี่น้องเองครับก็จะไป โอเคครับนี่ก็มา สวัสดีครับมาจากไหนเนาะนี่
มาจาก
ร้อยเอ็ดโอ้ฮุกร้อยเอ็ดเนาะ
หน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อครับมาช่วยพี่น้องบ้านเราครับ นี่เราก็มาดู อันนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับเกือบ 3 ทุ่มละ 2 ทุ่มครึ่งแล้วผมก็มาดูน้ำนี่โรงเรียนพิทักษ์ภูเบนครับเนี่ย ก็ นี่ผมก็ประมาณ เกือบครึ่งเข่า ผมไม่ถึงครับ ก็ เจตนาจะมาดูโรงเรียนครับ นะครับ โอ้นี่น้ำครับ พิทักษ์ภูเบนคงหมดแล้วครับ ครับ นี่วัดใหม่สุนทรนะครับเนี่ย โมไซค์ จอดไว้นี่ยัง ไม่ได้ไปไหน ครับ โอ้ก็น่าจะเก็บนะโมไซค์ เดี๋ยว เขาห้องเครื่องจะยาก นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เป็นไงเสือสมิงเป็นไงบ้างตรงนั้นเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนได้เนาะ มีอะไรไหม
ไม่ลองไปดูผมว่าจะเอารถเข้าไปนะครับ
มี
ผมว่าจะเอารถไปพักที่สภ.อยู่
อ๋อ สภ.
คงเข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้คือหนึ่งอันง่ายสุดก็คือมานอนวัดนี่เข้าวัดเลยไปหาหลวงพ่อเราสู่นั่นคงต่ำเดี๋ยวผมจะเข้าไปโรงเรียน ผมมีครูอยู่ที่นี่ครับผมจะไปดูตอนนี้น้ำมันจะถึงข้างล่างเอกสารจะพังจะต้องรีบไปดูถ้าวิธีการหนึ่งถ้าไปไม่ได้นะข้างล่างยิ่งสูงกว่านี้นะ
ครับ
ไม่ได้ก็เอารถไปจอดในวัดคุยกับพระเราตรงไหนก็ได้แล้วก็ออกมาทำงานดีที่สุดอันนี้ครั้งนี้นำที่เหมาะสมครับ พูดคุย มาดึง อันนี้ก็มาดูพี่น้องบ้านเรา ครับตอนนี้ อันนี้บ้าน อันนี้ครับนาพิทักษ์ครับนี่วัดใหม่ครับ ตอนนี้ถึงหัวเข่าผมแล้วครับเนี่ย หัวเข่าครับตอนนี้ลงชัยพรนะครับ ทำอะไรกันพี่น้องเองทำอะไรกันเห็นหยังอยู่ สวัสดีครับ เดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตเดินผ่านกันไปโรงเรียนเลยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยตัวตะเค <laughs> เอาให้รอดนะครับให้รอดครับตอนนี้เรามาดูจะแวะไปโรงเรียนสักหน่อยน่ะแต่ข่าวมัน <laughs> ถึงห้องทำงานแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงโอเครอดเนาะ โอ้เข่าจนได้กันยังไงก็เอาไม่อยู่ ไงเคนโดเป็นไงเคนโด เอา
สวัสดีครับเพจนานาสาระสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับก็รอ จะรอดไหมเนี่ยไฟฟืนไฟฟ้าถอดตรงถอดปลั๊กข้างล่าง
อ๋อไอเรื่องระบบไฟโดตัดแล้วเรียบร้อยครับช่วงด้านล่างตรงนี้ตัดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เหลือไฟแค่ช่วงที่มันเป็นวงจรด้านบนครับแต่พวกสวิตช์ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์
โอเค เดี๋ยวจากข้างบนเนาะ ครับ โอเคปลอดภัยนะครับรูปรอ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ฝากละ
ฝากร้านขนมหวานเปิดได้8 วันน้ำท่วมด้วยนะครับหลังจากน้ำหยุดท่วมอย่าลืมมากินกันนะครับ
<laughs> โอเค โอเคครับมาเดี๋ยวดูตอนนี้เลยหัวเข่าผมนะครับมาถึงขากางเกงบนนะครับ ครับอันนี้ก็ โอ้หวานแหพร้อมเลยครับ เอาหวานจักชายผมเบิ้งแน่ <laughs> อันนี้ก็มืดครับได้จังหวะก็มาหาหวานปลาครับ นี่ ไม่แตกเนี่ย <laughs> โอ้เนี่ยปลาเต็มบ่อเลยหมานอยู่แล้วแหละ <laughs> ปลาออกมาแล้วครับ ออกจากบ่อไปหมดแล้วครับเนี่ย เนาะ ครับ ว่าวัดใหม่ครับตอนนี้ถึงไอ้ตรงถึงรั่วแล้วครับเนี่ย ต้นรั่วแล้วครับเนี่ย ถึงรั่วนะครับ ตอนนี้ก็สว่างนิดนึง นี่ครับ ถึงกำแพงตรงนี้แล้วครับ อยู่ข้างๆกันนะ มีรถคันนี้ เกือบถึงขอบหน้าต่างนะครับ นี่ครับ นะครับ ขึ้นหมดแล้วครับ เกือบถึงขอบแล้วครับศรีธานีครับผมจะมาดูเอกสารว่ายังอยู่ไหม บ้านก็มาหว่านแหครับหน้าวัดพอดีเลย ครับ ได้สักกี่ตัวแล้วครับ 3-4 ตัว ใหญ่ไหม <laughs> ลองจักฉาดู <laughs> อุ้ยตัวอะไรนะอุ้ย นี่ครับก็มาดูน้อง โอเคครับ โอ้ตอนนี้ ถึงไอ้นี่ผมแล้วครับเนี่ย ถึง กางเกงในแล้วครับ ถึงเกงในแล้วกางเกงในจริงๆครับโอ้ เก่งมากเลยคันนี้ ไอ้นางระวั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 ง ทะเลครับทะเลครับ ครับหน้าศรีธานีครับ โอ้ เก่งมากเก่งมากเอาระวังระวังระวังคนหาปลา <laughs> โอ้ขับรถเร็ว น้ำเข้าบ้านหมดเลยเข้ามาเข้ามา ไม่เหลือ <laughs> จ้า เอาจะไปไหนกัน
น้องสวัสดีครูเลยค่ะ
ไอ้ท่อมันเปิดอยู่ไหมนะถ้า ท่อเปิดในโต๊ะถึงหัวแล้วจะบอกให้รู้
โอ้จับ
<laughs> เจอจับจับเล็กไปเลย เดินตามครูก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากูโต๊ะกูก็โต๊ะก่อนเธอ <laughs> ตอนนี้ก็
แต่หนูเพจครูว่า
จริงเหรอ ครับขอบคุณมาก ตอนนี้ก็มาดูนี่น้ำครับเหลืออีกประมาณคืบกว่าๆ1 คืบ กับ คืบนี่ ตอนนี้ก็อยู่รั้วโรงเรียนศรีธานีครับนี่ นะครับนี่ ตอนนี้รั้วครับ เราจะไปไหนลูกนางไปไหน
ไปหาเพื่อนในห้องนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อนอนนี้เนาะ
ไม่
แล้วจะกลับบ้านไหม เอากลับยังไงน้ำเป็นไง อ๋อนี่บริเวณสร้างอาคารใหม่ครับ บริเวณนี้ครับ เป็นทะเลแล้วครับ ผมขออนุญาตลัดไปตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ผมจะไป มาดูเดินไปรัดมากก็ได้ นี่ภายในโรงเรียนโนนสูงศรีครับเนี่ย เป็นทะเลครับเนี่ย นู่นชนอาคาร นะครับแต่นี่อาคารใหม่ครับเนี่ย น้ำถึงไหนถึง เกงในนะพูดจริงๆนะ <laughs> อันนี้อาคารโอ้แล้วครับเนี่ย ขึ้นตัว